ในบทนี้นะครับจะเป็นการทำใบงานที่ สิบสาม นะครับ ใบงานที่ สิบสาม ก็คือ ก็เหมือนกับใบงานอื่นๆ ซึ่งเมื่อเราจะทำเนี่ยเราก็ต้องมาดูโปรแกรมต้นฉบับที่ครูได้ ทำเป็นตัวอย่างไว้ว่ามีลักษณะอย่างไร นี่คือหน้าตาของ โปรแกรมใบงานที่ สิบสาม นะครับ ที่นักศึกษาจะต้องทำขึ้นมา จะเห็นว่ามี shape เป็นวงกลมเนี่ยแทนหลอด แอล อี ดี ทั้งหมด แปด หลอด ริมขวาก็คือบิตที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม จนทั้งถึงบิตที่ เจ็ด และจะมี spin button นะครับ คลิกไปก็จะเพิ่มเป็น หนึ่ง เป็น สอง สังเกตนะครับเป็น หนึ่ง แอล อี ดี ดวงขวาแทนการติด พอเป็น สอง หรือ หนึ่ง ศูนย์ พอเป็น สาม ก็ หนึ่ง หนึ่ง เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเราจะใส่ค่าตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ค่า สองห้าห้า คือทุกตัวเป็นอะไรครับ เป็น หนึ่ง หมด ถ้าลดลง หนึ่ง ก็คือบิตทาง สองร้อยห้าสิบสี่ binary หรือบิตทางขวาสุดก็จะเป็น ศูนย์ นอกนั้นสีแดงคือเป็น หนึ่ง หมด สองห้าห้า ถ้าเพิ่มอีก หนึ่ง เป็น สองห้าหก จะมีข้อความขึ้นว่า overflow นะครับ ถ้าเกิดใส่เป็น ศูนย์ ใส่เป็น ศูนย์ นะครับ คลิกลงมา จะเห็นว่าลบหนึ่งก็ขึ้นข้อความว่า overflow เช่นกัน เมื่อขึ้น overflow แล้วลงมาอีกหนึ่ง คลิกลงมาก็จะกลับเป็น ศูนย์ นะครับ ในทำนองทาง <coughs> ทางตรงข้ามก็คือเมื่อเป็น สองห้าห้า แล้ว คลิกเพิ่มอีกหนึ่งเป็น สองห้าหก ขึ้น overflow คลิกอีกหนึ่งครั้งจะต้องกลับมาเป็น สองห้าห้า นี่คือคุณสมบัติของ โปรแกรมที่เราจะได้ทำในชั่วโมงนี้นะครับ อันดับแรกฟอร์มก็เหมือนเดิมแคปชั่นนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น exercise สิบสาม นะครับ binary display panel นะครับ ในตัวนี้ ในตัวใบงานนี้เราก็ต้อง add component เพิ่มมา สอง ตัวเหมือนกับใบงานก่อนหน้านี้นะครับ ตั้งแต่ใบงานที่ สิบ มาก็คือ outrider กดตัว O นะครับ ก็จะขึ้น control ที่เป็นตัว O ขึ้นมา ก็คือคลิกที่ outrider spin button control แล้วก็ถัดมาใกล้ๆกันก็คือ Sheridan สาม ดี Control นะครับ คลิก apply OK close เราก็จะได้เฟรมของ สาม ดี Control กับ Outrider ขึ้นมา ครับ จะเห็นว่าในหนังสือใบงานเนี่ยเขาก็จะให้เราสร้าง รู้สึกจะเป็น เอส เอส Panel นะครับ ขึ้นมาอันหนึ่ง เราก็ลาก เอส เอส Panel ขึ้นมา พื้นที่ประมาณขนาดนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีก็คลิกฟอร์มให้ใหญ่ขึ้นไปหน่อย แล้วก็ลาก เอส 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 Panel ออกไปนะครับ ให้มันกว้างขึ้น เดี๋ยวถ้าเราทำเสร็จแล้ว เราจะปรับอะไรก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นลาก Spin Button มาวางนะครับ บน เอส เอส Panel นะครับ Spin Button เนี่ยจะเห็นว่าที่เราลากมาครั้งแรกเนี่ยมันจะแบนๆ ไม่มีความลึกความหนาใดๆนะครับ ให้นักศึกษาไปเซตที่ property ของมันตัวหนึ่งครับ น่าจะเป็น ทิก ที ดี thickness หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลองดูนี่ครับใช่ครับเป็น ที ดี thickness ที่จะเพิ่มความหนาเหมือนกับปุ่มเวลาเราเวลาเราเพย์ขึ้นมาจะเหมือนกับว่าปุ่มมันหนาขึ้นมายกจากพื้นนะครับ ที ดี thickness เป็น สี่ หรือเป็น ห้า นะครับ ห้า ก็ได้นะครับ ที ดี thickness ต่อมาก็ลากทำ panel อีกตัวหนึ่งนะครับ อ้อลืมไปครับ เจ้าตัว เอส เอส Panel เนี่ย Panel หรือแผงตัวนี้เนี่ย เราก็ต้องมาเซตนะครับว่าเป็น Raise แล้วก็ Bevel Width ลองเซตเป็น ห้า ดูครับ มันจะมีความหนาขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าเอา สาม ก็ได้นะครับ เอา สาม ดีกว่า จะไม่จะไม่หนาดูหนามาก จะเห็นว่ามันเหมือนกับมันยกขึ้น อืม เปลี่ยน ห้า ดีกว่า มันยกขึ้นสูงนะครับ จากนั้นเราก็สร้าง เอส เอส Panel ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ลากมาวางอีกหนึ่งตัว เพื่อที่จะใช้เป็นที่แสดงของ แอล อี ดี นะครับจากนั้นเราก็มาเซตที่ bevel width ให้เป็น สาม ลอง enter ลงนะครับ เราจะเห็นว่า bevel width ก็คือเริ่มมันเริ่มมีความหนาขึ้นมา ทีนี้ bevel inner เราก็มาเซตเป็น inset เราจะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยมันจะยุบลงไป ทำให้มีความรู้สึกว่าเป็นหนา ส่วนตัวนี้เป็นอันเดิมครับ คือเป็น raise นะครับ bevel outer เราก็จะเห็นว่าเราได้กรอบของ panel ตัวที่สองขึ้นมา จากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการสร้างเชฟ นะครับทำการสร้าง shape ขึ้นมา ในตัว ในตัว panel ตัวนี้อย่าลืมเคลียร์แคปชั่นออกนะครับ จากนั้นคลิกมาที่ shape แล้วก็ลากตัวนี้ขึ้น